สวัสดีค่ะ ต้นอ้อค่ะที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทมารวยมอเตอร์ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาส่งมอบรถเจ้าโตโยต้ายาริสคันนี้กันนะคะ ตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า มาในโทนสีเทาพิราบนั่นเอง บอกเลยคันนี้ใหม่มากสวยมากนะคะ คุณลูกค้าเจ้าของเนี่ยมาเจอปุ๊บถูกใจ มัดจำทำสัญญา สาม วันอนุมัติเลยค่ะนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาส่งมอบกันแล้วนะคะ ลูกค้านะคะ มาไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ อยู่ที่อำเภอตะพานหินของเรานั่นเองนะคะ บอกเลยว่าได้คันนี้ไปสวยสดครบจบเลยนะคะ วันนี้นะคะอ้อจะมาส่งมอบรถนี่เลยค่ะ เจ้าสเทลนะคะ ตัวนี้นะคะโฉมปี สองพันสิบเก้า มาในโทนสีขาวมุกนะคะ ตัวนี้เป็น สี่ ประตูยกสูง Highlander นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าใครที่ได้คันนี้ไปคือคุ้มมากๆ เป็นรถปีใหม่โฉมใหม่นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะอ้อจะไปส่งมอบรถที่อำเภอโพธิ์ทะเลกันนั่นเองนะคะ จะเป็นใครกันนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็น Isuzu D-Max All New นะคะโฉมปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้า request มาว่าขอใส่ป้ายแดงนิดนึงนะคะ เราก็จัดให้นะ ตัวนี้จัดแม็กแต่งนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ให้เลย สี่ เส้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อเวลค่ะ ตัวนี้มาในโทนสีขาวรับประกันเลยว่าสวยมากนะคะ ตัวนี้เป็น cab four เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีค่ะ ระบบเกียร์ธรรมดานะคะ ภายในนี่เลยค่ะ ก็จะเป็นระบบกระจกไฟฟ้าให้ทั้งคันเลยนะคะ พวงมาลัยแต่งซิ่งนะคะ ลูกค้าบอกว่าชอบถูกใจโดนใจเลยนะคะ ตัวนี้นะ ภายในจะเป็นโทนสีดำเข้มให้แบบนี้เลยนะคะ ย้ำเลยว่าออกรถคันนี้นะคะ คุณลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะคะ วันนี้เราจะนำรถไปส่งให้กับคุณลูกค้าเจ้าของใหม่กันแล้วนะคะ จะเป็นใครกันนั้นนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ไปกันเลย ตัวนี้บอกเลยว่าใช้เงินดาวน์เพียงนิดเดียวนะคะ ไม่ถึงหมื่นนะคะ ผ่อนตลอดสัญญาอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถปีใหม่โฉมใหม่เลยนะคะสำหรับซิตี้คันนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้ชมกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะ ด้านหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ มาพร้อมโลโก้ ฮอนด้า สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวรถจะเป็นโทนสีขาวมุกนะคะ ตัวนี้นะคะล้อจะมาในลักษณะเดิมๆนะคะ เป็นล้อกระทะนะคะ ตัวนี้ยางเปลี่ยนใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็ให้ดูภายในกันนิดนึงนะคะ ภายในของน้องนะคะ จะเป็นโทนสีดำเข้มนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็จะเป็นสีเทานะคะ ตัดกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ คอนโซลจะสวยแบบนี้นะ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ ไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายนะคะ ขับเคลื่อนง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้นะคะ รถคันนี้นะคะ เจ้าของเนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดแพร่กันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งมอบรถกันนะคะ เดี๋ยวไปติดนี่เลยเจ้าน้อง Isuzu D-Max All New คันนี้นะคะ ไปส่งมอบให้คุณลูกค้านะคะ ที่ตำบลวังสารอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวพาไปชมก่อนว่ารถเป็นตัวไหนรุ่นไหนแบบไหนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น D-Max All New โฉมปี สองพันสิบสอง นะคะ ตัวนี้เป็น กระบะนะคะสี่ประตูยกสูงนะคะ พร้อมจัดแม็กแต่งให้เลยสี่เส้นแบบนี้นะคะ เป็นแม็กใหม่ยางใหม่จัดทรงให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมชุดบันไดเสริมข้างให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตัวนี้เป็นโทนสีขาวสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ชมภายในนะคะ ภายในนี่เลยค่ะ จะเปิดมานี่เลยค่ะ เป็นตัวเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ตัวนี้สวยมากๆ ใครที่ได้ไปเป็นเจ้าของเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ย้ำเลยว่าพี่เจ้าของคันใหม่เนี่ยออกคันนี้ไปบอกเลยว่าไม่ได้ใช้เงินแม้แต่บาทเดียวในการออกรถนะคะ และวันนี้นะคะเราจะนำรถไปส่งฟรีนะคะ ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะ เจ้าของรถนั้นจะเป็นใครกันนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ไปกันเลย